เคยไปร้อยไหมแต่หน้าไม่ดีขึ้นเลยค่ะนะครับ มันเกิดจากอะไร และเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ให้เราถามคุณหมอครับว่าวัสดุของไหมที่ใช้ทางการแพทย์เรียกว่าอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ไหมที่ราคาไม่สูงจะเป็นวัสดุเกรดเขาเรียก PDO นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือไหมเย็บแผล ซึ่งคุณสมบัติของ PDO เนี่ยจะสลายง่าย เพราะงั้นข้อสังเกตเลยคือต้องร้อยทีหนึ่งเนี่ย5เส้น 10 เส้น เวลาร้อยทีหนึ่งก็จะบวมเยอะ ถ้ามันหายบวมแล้วสวยก็ไม่ว่ากัน แต่ปัญหาที่เจอคือช่วงแรกจะดูยก 1 เดือน 2 เดือน แต่พอเดือนที่ 3 เริ่มร่วง เหมือนมันกลับมาห้อยเหมือนเดิม ถ้าอยากร้อยไหมจริงๆนะครับ หมอแนะนำเป็นวัสดุเกรดพิเศษสำหรับการยกหน้า เขาเรียก PCLLA นะต้องเป็นไหมเกรดพิเศษนะครับ ก็ถ้าตอนนี้ที่ได้รับอนุญาตในเมืองไทยจะเป็นยี่ห้อ Definite ของอิตาลีนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ มันมีโอกาสมีปัญหาอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับ ความไม่เรียบ มีเคสหนึ่งก่อนจะเจอหมอไปร้อยไหมมา ปรากฏว่าหน้าเป็นคลื่น แล้วรู้สึกว่าผิวชั้นบนมันยังไม่แน่น เกิดจากการที่เราไม่ได้ซ่อมผิวชั้นบนก่อน หลายคนมองข้ามเรื่องของการซ่อมผิวชั้นบน ไปร้อยไหมจัดเต็มนะครับ 10 เส้น 5 เส้น ไปฉีด Filler ทีหนึ่ง5 cc 10 cc บางคนจ่ายค่า Filler เป็นแสน นึกถึงผิวชั้นบนที่คอลลาเจนแน่น ๆ ตอนที่เราอายุน้อยๆ ตอนนั้นทุกคนเนี่ยผิวชั้นบนจะเด้งมาก เราจะไม่มีใต้ตา เราจะไม่มีร่องแก้ม หน้าเราจะเป๊ะถูกไหมครับ ตอนนั้นเราไม่เคยคิดจะร้อยไหมถูกไหมเพราะอะไร ถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น ให้ผิวของเรากลับมาเด้ง ไม่ต้องไปร้อยไหมให้มันกลายเป็นเสี่ยงที่จะเป็นคลื่นหรือไปผ่าตัดที่จะกลายเป็นรอยแผลอยู่หน้าหู เทคโนโลยีที่ดีสุดคือ Monopolar RF จะมี 2 ค่ายครับ ค่ายอเมริกาคือ Thermage แล้วก็ค่ายเกาหลีคือ ArBeaute ของหมอหมอใช้คือตัว ArBeaute หัวยิงเขาจะกระจายพลังงานสวย กระจายพลังงานเป็นรังผึ้งเขาเรียก honeycomb นะครับทำให้คนไข้ไม่เจ็บ พอเรายิงผิวชั้นบนให้แน่น และเราหยอด Filler ตรงกลางแก้มจะทำให้ใต้ตาเต็มขึ้น โดยไม่ต้องอัด Filler เข้าไปที่ใต้ตา ไม่เสี่ยงเป็นก้อนไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือดนะถ้าคิดว่าไลฟ์วันนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะครับ